สวัสดีครับ นี่เป็นรถจักรไอน้ำโมกุล ซี ห้าหก เป็นรถจักรไอน้ำที่สร้างขึ้นในประเทศญี่ปุ่นครับ สร้างโดยสมาคมอุตสาหกรรมรถไฟแห่งประเทศญี่ปุ่น เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ครับผม ปัจจุบันใช้การในประเทศไทยโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ สอง คัน คือหมายเลข ซี ห้าหกเจ็ดหนึ่งสาม และหมายเลข ซี ห้าหกเจ็ดหนึ่งห้า ในปัจจุบันรถจักรไอน้ำ ซี ห้าหก ทั้งสองคันนี้ได้ใช้ไม้หมอนรองรางรถไฟเก่าๆ มาตัดเป็นท่อนๆ ในการใช้เป็นเชื้อเพลิงอีกด้วยนะครับ อีกอย่างรถจักรไอน้ำ ซี ห้าหก จะถูกนำมาใช้ในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะจัดงานในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน จนถึงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีด้วยครับ มาพร้อมกับกิจกรรมแสงสีพร้อมเสียงหวูดอันโหยหวน ฟังแล้วดูหดหู่น้ำตาคลอเลยครับ ส่วนใคร